มาทุกท่านนะครับ สามารถนั่งได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นภาพปลายทางที่ยิ่งใหญ่นะครับ ท่านผู้นำทั้งสองท่านก็คงมีก้าวแรกอยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้รับฟังเรื่องราวเหล่านั้นไปพร้อมๆกันนะครับ ขอมอบช่วงเวลา
เลยเพิ่งเคยได้เจอท่านใกล้ๆขนาดนี้นะครับ ก็ขอซึมซับ
ไม่ เขาบอกว่าเราเสียงเราก็บอกว่าเรียกมึงเหม็นเหมือนกันนะเหม็นมาไม่ได้เตรียมตัว นั่งไปชมทิวทัศน์ไปไปถึงปุ๊บก็คุยแล้วก็ เข้าใจพี่น้องประชาชนที่จะถาม อันนี้คืออาชีพแม่สมัยนั้นนะครับ ก็พอได้ซื้อนมอะไรก็เขียนโอ้ญาติพี่น้องไปเหมารถมันไปให้กำลังใจพอผลประกาศมาไม่ได้ปีที่สองมีคนผิดหวัง เพื่อนก็บอกกูว่าแล้วมึงไม่ได้หรอก สิ่งนี้มันทำให้ เกิดอะไร ข้องใจก็ไปสอบอีกปีหนึ่งก็เลยพอเกษียณมาเจอกัน ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วไปเจอลูกนั้นใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าพี่น้องก็อยากเจอผม ท่านแม่ทัพไม่ไปเล่นการเมืองหรือ นะครับอันนี้ก็ บุคลิกและ FC ณ เวลานี้มีแต่คนอยากให้ไปครับยังเป็นมันก็เป็นอย่างนี้เราก็ดำเนินชีวิตมาอย่างนี้ ชีวิตราชการก็
นะครับไปทานได้นะครับ ท่านที่ถ่ายเสร็จแล้วออกจาก เฟรมแล้วก็เพื่อให้ครับ เราขออนุญาตเรียกไปแต่ละหน่วยงานเอาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 2นะครับ ได้ เดินถ่ายภาพนะครับ เดินตั้งแถวได้เลยนะครับ โอเคนะคะเดี๋ยว และวันนี้เราต้อง
มาทีเดียวทีเดียวนะพวกเราทีเดียวนะ
ในกลุ่ม 2 นะครับ ขออนุญาตทำการถ่ายภาพ
ทีเดียวนะครับทีเดียวนะ โอเคครับ
ก็เป็นผลการประชุม GBC ระดับ กระทรวงกลาโหมของสองประเทศนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูนโยบายแต่ละพื้นที่ การกระทำนั้นพื้นที่ไหนพร้อมหรืออย่างไรก็ต้อง ไปคุยกันใน RBC อีกทีหนึ่ง ก็ผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่ต้องคุยกันว่า เป็นไปตามนั้นหรือไม่ ครับแต่รอการพูดคุยในระดับ RBC อีกรอบ ขึ้นอยู่กับของรัฐบาลนะครับผมไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาล หรือกระทรวงกลาโหมท่านได้มี เหตุผลอย่างไร ก็ต้องให้ท่านมาตอบต่อคำถามนี้กับชาวบ้าน นะครับ อีกครั้งหนึ่งในส่วนกองทัพก็จะเสนอทัพภาค 2เองก็ รับผิดชอบใน4จังหวัด ของกัมพูชานี่เราก็ยังไม่พร้อม เพราะว่ามันยังตึงกำลังอยู่ แต่ส่วนไหนที่พร้อมแล้วก็ต่างพื้นที่ต่างสถานการณ์ก็ต้อง ให้รัฐบาลออกมาชี้แจงให้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง เปิดเพราะอะไรแล้วก็เหตุผลที่เปิด อย่างไรนะครับ
เราจะทำความเข้าใจกับนักธุรกิจยังไงครับเพราะว่าในฝากนั้นเขาก็อยากให้เปิดเนี้ยครับผม
นักธุรกิจก็เป็นเรื่องของนักธุรกิจอยู่แล้วครับ
ครับ
เขาก็ทำมาค้าขายเราปิดก็คือ มันขายไม่ได้ครับ ก็คือนักธุรกิจเขาก็เสียประโยชน์จากตรงนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูภาพรวมของความมั่นคงของประเทศ ภาพรวมของสถานการณ์ตามแนวชายแดนว่า เหมาะสมหรือไม่อย่างไร อันนี้ขึ้นอยู่กับทางกระทรวง กลาโหม ท่านก็คงจะออกมาชี้แจงคำถามพี่น้องประชาชนอีกรอบหนึ่งนะครับครับ
ครับท่านครับอีกประเด็นหนึ่งการออกพันธบัตรดิจิทัล30,000 ล้านนะครับผมที่โพสต์ในเพจกองทัพภาคที่ 2เมื่อวานนะครับทางโซเชียลก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะจะถูกมิจฉาชีพหลอกไหมเพราะว่าบริษัทเอกชนที่อยู่เบื้องหลัง เป็นไม่ค่อยน่าเชื่อถือเนี่ยครับตรงนี้เราจะพิจารณายังไงจะมีการทบทวนความร่วมมือตรงนี้หรือไม่ครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ <laughs> คือเอาไปลงเพจ โดยยังไม่ได้รับอนุมัติเฉยๆครับ ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรหรอกครับ
ครับ
เป็นสิ่งถ้าพูดถึง ข้อดีมันถ้าเป็นจริงนะครับ มันก็ต้องดูข้อกฎหมาย ดูข้อกฎหมายแล้วก็เป็นไปได้ไหม บริษัทน่าเชื่อถือหรือไม่ พี่น้องคนไทยได้อะไร ที่ว่าจะเอาโดรนมาเพื่อในการอบรม ซึ่งใช้น้องทหาร เป็นทักษะเพิ่มเติม
ครับ
ถ้าทำจริงผมก็ว่าก็มีส่วนดีนะครับ แต่เราต้องดูให้รอบคอบนิดหนึ่งว่าทั้งข้อกฎหมายแหล่งที่มาของเงินทุนจากต่างประเทศนี่มันมาถูกต้องหรือไม่ อันนี้กองทัพก็จะ วิเคราะห์แล้วก็ดูที่มาที่ไป ดูหลักการและเหตุผล แล้วก็จะนำเรียนกองทัพบก เป็นผู้ที่จะมาพิจารณาร่วมแล้วก็ ดูอีกทีหนึ่งว่าใช่หรือไม่ นะครับ คือปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทำอะไรกันหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าเรา พอดีกำลังพลเอาไปลงเร็วไปหน่อย มีการหารือกันความเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย อันนี้เราต้องรอบคอบครับ
ครับ
ทัพภาค 2ยืนยันว่ารอบคอบแล้วก็ ที่มาที่ไปแล้วก็ทุกอย่างมันต้องตรวจสอบได้ แล้วก็เงินทุนนี่เป็นเงินทุนของระดมมาจาก ทราบว่าเป็นเงินทุนต่างประเทศไม่ได้เงินทุนของรัฐบาลอะไร แต่เราต้องดูว่ามันใช่หรือไม่ข้อกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ แล้ว ประเทศไทยเราจะได้อะไรโดยเฉพาะน้องๆทหารในพื้นที่ ที่จะมาฝึกโดรนแล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่จะมีบริษัทมาดูแลต่างๆนี่มันจริงหรือไม่ ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับ ยังไม่ได้ข้อยุติครับ
ถ้าเช็คแล้วมีปัญหาเราจะดำเนินการกับบริษัทเอกชนที่อยู่เบื้องหลังไหมครับ
ก็เป็นเรื่องครับมันยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไร มันยังไม่มีการเสียหายจากบริษัท ได้ครับ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น